ยามเมื่อลมพัดหวน ลมก็
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการ ดี ซี Variety นะคะพาคุณผู้ชมมายังพิพิธภัณฑ์อาจารย์เลียบชนะศึกค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอถลางของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนพิพิธภัณฑ์กันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณพี่ยืนยงชนะศึกนะคะ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์อาจารย์เลียบชนะศึกค่ะเดี๋ยวเราจะมาถามถึงประวัตินะคะ วัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ยืนยง
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะคือจะถามถึง ประวัติความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ขอให้คุณพี่ช่วยยืนยงช่วยเล่าประวัติความเป็นมาสักนิดนึงค่ะ
อ่าขอบคุณครับ ประวัติของคุณพ่อเนี่ย คุณพ่อตั้งแต่แต่หนุ่ม จนถึงอาอายุขัยสิ้นนี่ท่านเป็นคนชอบอ่านชอบเขียนชอบเก็บ ชอบจำนะครับ ท่านจบมัธยม หกที่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย ท่านตอนนี้ท่านมีชีวิตที่อยู่ท่านเป็นคนมีจิตใจสาธารณะเป็นคนมีฉันทะรักเพื่อนรักฝูงจิตใจร่าเริงเสมอ เป็นคน ชอบ ให้ไม่เป็นคนเป็นผู้รับ แล้วท่านก็รู้เรื่องราวเรื่องประวัติศาสตร์ของเมืองหลางเป็นอย่างละเอียดแล้วสามารถอ้างอิงได้ทุกคำทุก ที่กลั่นกรองจากผมนี้ไปเนี่ย ได้จารึกในหนังสือจดหมายเหตุและประวัติที่คุณพ่อ เขียนไว้เยอะแยะในวรรณกรรมไม่ว่าธรรมเนียมเมืองหลางไม่ว่านิราศเมืองหลางไม่ว่า วัฒนธรรมเมืองหลาง ตลอดจน ประวัติของท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรที่ไปที่มาของย่ามุกย่าจันเป็นมาอย่างไรนี่ ท่านผู้ชมและท่าน ผู้ฟังสามารถมาเยี่ยแวะ ชมได้ที่พิพิธภัณฑ์อาจารย์เลียบ ชนะศึก วัตถุประสงค์อย่างแท้จริงนั้นคือคุณพ่อมีเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่า สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถหาซื้อในในท้องตลาดได้จึง ให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบทอดรู้คำพูดของคนเมืองหลางว่าในอดีตสองร้อยกว่าปีนี่คนเมืองหลางเขาอยู่กันยังไงวิถีชีวิตการกินกันอยู่เขาอยู่อย่างไงเลยทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ในหอสมุดแห่งนี้ขอเรียนเชิญ ท่านที่สนใจไม่ว่าเยาวชนครูบาอาจารย์นิสิตนักศึกษาตลอดจนผู้กลุ่มสนใจประวัติศาสตร์ หากมีโอกาส ผมในนามผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์อาจารย์เลียบชนะศึกขอ เชิญชมเชิญชวนมาชม หลากหลาย วิถีชีวิตของคนเมืองหลางได้ณพิพิธภัณฑ์ ของอาจารย์เลียบ เป็นโถโถโถอเนกประสงค์ในสมัยของ หลวงหลำเจิมนะครับ ของตระกูลรัตนดิลก ของสมัยพระเจ้า พระยาภูเก็ตแก้วเจ้าเมืองกระทู้
ภายในพิพิธภัณฑ์มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของคนเมืองถลาง และยังมีสมุดข่อยซึ่งในปัจจุบันนี้หาดูได้ยาก แต่ที่พิพิธภัณฑ์อาจารย์เลียบยังมีเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์เมืองถลางค่ะ
และรอบๆพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ ยังมี สมุนไพรนะคะอายุมากกว่าร้อยปีนะคะเดี๋ยวจะให้คุณพี่ยืนยงนะคะ แนะนำสักนิดนึงค่ะสำหรับสมุนไพรรอบๆบริเวณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต้นที่หนึ่งครับยันโรมครับยันโรมในอดีตบางจังหวัดเขาเรียกว่า ยันไตลิงนะครับมีคุณ สรรพคุณเป็นพืชสมุนไพรใช้ตากแห้งผสมกับหัวหมีครับผมต้องอธิบายคำว่าหัวหมีนี่ ท่านผู้ชมคงจะไม่เข้าใจเป็นภาษา ใต้ในอดีตภาษาถิ่นหัวหมีก็หมายความว่า ก่อนเราที่ตีผึ้งในสมัยก่อนเราจับผึ้งก็ใช้ไม้ประมาณสักแปดสิบเซนแล้วก็เอาผ้าผ้าไปพันที่หัวไม้แล้วก็เอายันยันโรมตากแห้งเนี่ยผสมกับผสมอยู่ใน ในหัวไม้ที่ที่ห่อผ้าอยู่แล้วเอาไฟไปจุด แล้วไปจุดปั๊บแล้วก็เอาไม้ไป ไปแย่ใต้รังผึ้งเผื่อให้ผึ้งอ่ะได้กลิ่นของยันโรมเนี่ย เมาและผึ้งก็หนีแล้วเราก็จับผึ้งได้นะครับ ต้นที่สองคือต้นหันต้นหันก็มีสรรพคุณ ไว้ทำยาหิดนะครับหิดกากเกลื่อนฮะไว้เผาถ่านไม้เป็นไม้ไม่มีควันนะครับ อีกต้นหนึ่งคือไม้คอแห้งครับ ไว้สำหรับทำฟืนเผาถ่าน อีกชนิดหนึ่งที่หาดูได้ยากมากครับคืออาหุ่นป่าเป็นพันไม้ชนิดหนึ่ง ไว้สำหรับแกงส้ม อีกชนิดหนึ่งต้นที่ห้าครับต้นเบียดใบใบใช้สรรพคุณตากแห้งผสมกับดินปืนดินปูนในสมัยก่อนนะเขาเรียกว่าดินปุยนะครับไว้สำหรับทำเหล็กไฟตบเหล็กไฟตบนี่ปัจจุบันหาดูได้ยากครับแต่สามารถมาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์อาจารย์เลียบนะครับ ต้นที่หกนี่ ในสังคมไทยเขารู้จักกันฮะคือเพกาเพกาก็หมายความว่าเป็นผักชนิดหนึ่งไว้ทำลาบหรือทำจิ้มน้ำชุบหรือน้ำพริกบ้านเราฮะเปลือกทำยาแก้แก้เริมฮะเริมหิดพวกนี้ครับคนกับน้ำสาวข้าวต้นที่เจ็ดคือต้นฝ่ามือเป็นไม้ชนิดหนึ่งเป็นไม้เนื้ออ่อนเปลือกไว้ข้าวยาสมุนไพรไว้ทำไม้ผ่าด่านทำเหมืองรูในในสมัยก่อนนะครับคือเหมืองแร่นะครับคือเหมืองรูครับ ต้นที่แปดคือต้นคอยต้นคอยนี่ เป็นไม้ทำแปลงสีพันธุ์ของ พระธรรมยุทธ์คือเอากิ่งอ่ะ ตี ตีเป็นเป็นแผ่แล้วก็ทำเป็นไม้สีควันของสมัย พระธรรมยุทธ์เปลือกอมแก้มบดควัน ต้น ต้นตีเป็นแผ่นแผ่นบดและทำเป็นสมุดคอย เจาะลงไปให้เจาะเป็นโพรงที่ต้นคอยอ่ะ ตักน้ำคอย ตักน้ำใส่ต้นคอยมาผสมกับน้ำเกลืออม ใช้แก้โรคลำมะนาดได้ เม็ดคอยผสมกับแห้วหมูขมิ้นอ่อนพริกไทย ป่นเป็นผงละลายกับน้ำผึ้งรวงกินเป็นในยาอายุวัฒนะครับแล้วส่วนรอบๆข้างก็มี สมุนไพรมากกว่าร้อยกว่าชนิดมีสรรพคุณมากมายครับ หากท่านมีโอกาสก็แวะ เชิญชมนะครับ
แม้ว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเป็นเพียงพิพิธภัณฑ์เอกชนที่มีวัตถุโบราณไม่มากเหมือนพิพิธภัณฑ์ทั่วไป แต่ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญต่อชนรุ่นหลัง ได้ศึกษาประวัติศาสตร์บ้านเมืองของชาวถลางในอดีต นับว่าเป็นเจตนารมณ์ที่ทรงคุณค่าของอาจารย์เลียบชนะศึก ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมพื้นบ้านค่ะ สำหรับใครที่สนใจที่จะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เลียบชนะศึกนะคะ สามารถมาจากตัวเมืองภูเก็ตทางถนนเทพกระษัตรีจนถึงสี่แยกบ้านเคียนแล้วเลี้ยวซ้าย ตรงเข้ามาประมาณ แปดร้อย เมตร จะเห็นป้ายบอกทางไปพิพิธภัณฑ์ค่ะ ทางพิพิธภัณฑ์เปิดให้ชมฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ปิดวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ หรือใครที่มีข้อสงสัยสามารถหาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เลียบชนะศึก คอมมิวนิตี้มิวเซียม ดอท คอม ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณพี่ยืนยงนะคะชนะศึกผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ อาจารย์เลียบชนะศึกนะคะที่ให้ความรู้แก่เราในวันนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ อาจารย์เลียบชนะศึกค่ะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยสำหรับวันนี้นะคะและท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาแวะเวียนชมนะคะเปิดให้ชมฟรีใช่ไหมคะแล้วก็สามารถเดินทางมาใกล้ๆสะดวกสบายเลยนะคะเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ